ที่นี่กันหน่อยนะฮะบุกสวนมะม่วงน้ําดอกไม้มเห็นบอกว่าที่นี่ผลิตได้ทั้งปีเพื่อส่งออกด้วยแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยมีอยู่วัดหนึ่งนะเขาบอกว่าขึ้นสิบห้าข้ามมีกลิ่นหอมของดอกทั่ววัดเลยไปชมกันเลยครับ ู้ชมพบกับทิปและทอล์กออฟเดอะไทม์ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายุกเล็กโดยสมาคมเทศบาลน,นครและเมืองวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสายแก้วค่ะซึ่งวันนี้ทิมีนัดกับท่านเจ้าบ้านเพื่อที่จะไปกาศการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจําเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นกันก่อนเลยตอนนี้ท่านรออยู่แล้วค่ะต้องรีบไปแล้วค่ะตามทิปมาค่ะ คือท่านนายกวันชัยนารีรักค่หรือว่ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าท่านนายกอ้อยนะคะครับที่นี่วัดร่มรื่นมากเลยค่ะท่านนายกก็ถือว่าเป็นวัดประจำอำเภอนะครับที่พี่น้องชาวอังเย็นเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็สักการะทางอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีรธาตุเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจากสมเด็จพระสังราช ของประเทศสีลังกานะครับแล้วก็องค์ที่สองเนี่ยก็คืออัญเชิญจากาประเทศพมา่านะครับส่วนพระบรมสารีรธาตุองค์ที่สามเนี่ยก็เชิญจากประเทศไทยก็คือผมเด็จพระสังฆราชนะครับนี่ที่มามออให้ที่เราเห็นเนี่ยฝ่ามือผมเนี่ยก็คืตอต,ต้นสีมาโพนะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาเอามาจากประเทศสีลังกาแล้วมาปลูกไว้ ต้นใหญ่เลยนะครัสี่สิบีครับแล้วก็ดอกแก้วเนี่ยของเราเนี่ยประมาณ15บห้าคำมันก็จะบานอยู่ตลอดค่ะคถ้าบานช่วง15บห้าคแสดงว่ากลิ่นมันก็ต้องฟูใช่ครัคใช่ครับเ,เราถึงเรียกวัดเขาปักแก้วแล้วก็บรรยากาศสัปายะขนาดนี้ด้วยเป็นวัดที่ไม่ควรพลาดจร,จร,จร,จริงๆค่ะในเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น นี่คือที่ไหนคะทนายกคือตรงนี้เ,เป็นโรงมะม่วงตอนนี้คนงานเนี่ยเขากำลังคัดอยู่เนี่ยเขาจะไปเก็บมามันก็จะอยู่ในถุงอย่างนี้พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาแกะออกเรามาเลือกไซส์ นะครับว่าอ,อ,อันไหนเนี่ยที่จะไปญี่ปุ่นอันไหนจะไปไต้หวันหรืออันไหนจะไปเวียดนามจุดเด่นของมะม่วงของพี่แหลมเนี่ยเขามีไฮไลท์ยังไงบ้างคะคือคือที่เนี่ยหวานมันอร่อยหว,<า>วานมันอร่อยก็ถึงได้เอ่อ GI GI เนี่ยในเรื่องของคุณภาพความหวาน g เป็นสัญ,ญลักษณ์สิ่งมงชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยนะคะอันนี้ก็คือ พี่แหลมก็ไปขอมาได้ใช่ไหมคะจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาใช่ครับผมค่ะยากไหมคะกว่าจะไปขอ GI อันนี้มาได้ยากครับผมกว่าจะได้นหลายปีมากเขาต้องพิจารณาหลายอย่างเลยทั้งว่ามะม่วงเราคือแตกต่างเขาไหมค่ะใช่แต่มะม่วงจากแก้วบ้านเราเนี่ยเนื้อของเขานะ่ะม,มันจะแกล่งคือว่า ในเนื้อม่วงอะน้ำจะไม่เยอะ,ะมันน่าจะเป็นตามภูมิศาสตร์ที่ว่าตามพื้นดินอะไรเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องดว <ระ S 1> ว่าแร่ธาตในดินมีความสำคัญสำคัญครับค่ะ,คะ เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุข,ของเทศบาลเมือ,องวังน้ำเย็นโดยเฉพาะไลยตั้งแต่ผู้นวยการโรงเรียนผู้สูงอายุทางรรมการนะคสวัสดีค่ะ,ะคสวัสดีค่ะเส,สะื้อสีม่วงพวกนี้ก็คือจิตอาสา,ศา,ศา<อ>ในอดีตเนี่ยเป็นทั้งผู้นวยการโรงเรียนเป็นคุณครูเป็นทหารตำรวจผู้สูงอายุนั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเนี่ยผมถือว่าเป็นปูชนียบุคคลซึ่งสร้างเมืองวังน้ำเย็นมาก่อน มันก็จะถ่ายทอดไปรุ่นรุ่นเพราะรุ่นผมเนี่ยวันนี้เราจะตอบแทนบุณครผูผู้สูงอายุพวกนี้อย่างไรนะครับเราก็เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุโดยมีคณะกรรมการโรงเรียนก็คือกีตาาสาเนี่ยมาช่วยสอนเราก็ก่อนจะจบเนี่ยสองปีนะครับแล้วก็ทํารายงานเขาเรียกว่าภูบิรัญญนศึกษาหมายถึงว่าปู่ย่าตายาย,รายหรือพ่อแม่เราเนี่ยนะครับประกอบอาชีพอะไร<ม>ก็จะเขียนอยู่ในเปเปอร์ล้ำหนังโดยมีนักเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนมาเป็นที่ปรึกษา แล้วก็เย็บเป็นเล่มไว้เปอร์เล่มนี้มันก็จะตกทอดสู่ชุมชนลูกหลานห้องสมุดซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยไม่มีนะมีที่นี่ที่เดียวตอนนี้เรามีทั้งหมด8ารุ่นละที่รับปริญญาะนะครับถ้าไม่ทำเปอร์เล่มนี้ก็จะไม่จบรับปริญญาผู้สูงอายุใช่ใช่โอ้โหจะมีที่ไหนคะเนี่ยผมดีใจมากตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งโรงเรียนผมเป็นชุดแรกนะครับเปิดครั้งแรกผมภูมิใจ มากที่สุดที่จะได้มีโรงเรียนผู้สูงอายุเพราะว่าอยู่บ้านเปล่าอยากจะมีเพื่อนเห็นเพื่อน,นอมากๆผู้ใจครับภูมิใจมากที่ท่านให้โอกาสสำหรับผู้สูงอายุเออเที่ยวังนาำเย็นผมงรักท่านมากนะครับรักมากนะครับ ครับมันอาจจะเป็นตึกใหม่ครมันเป็นกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลเมืองอมเย็ยงคือเราจะเห็นภาพในอดีตนะครับปี45เนี่ยก็คือสุขาภิบาลเดิมหรือเทศบาลเดิมก็20ปีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับมไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานคือเรามาหาที่ทาเลที่เปรียบเสมือน one stop service หมายถึงว่าเราเนี่ย มีเทศบาลมีสถานีตำรวจภูทรน้ำเย็นมีอำเภอม,เมีเกษตรมีอะไรต่างๆซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งหมดถ้าเป็นวันส s บ r v วิ e เนี่ยพี่น้องประชาชนมามาอำเภอมาเทศบาลมาสถานีตำรวจเนี่ยก็อยู่ในบริเวณเดียวกันหมดนะครับซึ่งวันนี้เราต้องดูครอบคลุมไปทั้งหมดท้องถิ่นนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่งตาย หรือผู้สูงอายุที่เราเห็นในส่วนของการศึกษาท่านนายกก็ให้ความสําคัญไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวเราส่งเสริมการศึกษาเนี่ยเราให้ทุกกลุ่มสาระถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเมืองเนี่ยเป็นเมืองแห่งการศึกษาแต่เราไม่ได้มองแค่การศึกษาอย่างเดียวเรามองถึงระบบเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ <c oughs> เพราะว่าถ้าระบบการศึกษาดีเศรษฐกิจมันก็จะตามมาใช่เลยผมก็ ให้ทุกกลุ่มสาระในโรงเรียนเจริญสร้งโรงเรียนวังน้ำเยน็นพิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนยอดนิยมเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานสูงในนโยคนันตรงนี้เหมือนเป็นปอดของเมืองวังน้ำเย็นเลยไหมคะบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมมาไม่หยุดเลยค่ะตรงนี้เหมือนเหมือนปอดข,ของชุมชนหรือคนในเขตเทศบาลซึ่ง มาใช้บริการในเรื่องของการออกกำลังกายทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งกิจกรรมสาธารณะประโยชน์แล้วหลังจากนี้ล่ะคะท่านนายกมีแนวทางหรือว่านโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองต่อไปอยังไงบ้างคะคือตอนนี้อย่างที่คุณทิพย์เห็นนะครับว่าในระบบเรื่องการดูแลสุขภาพหรือศูนย์การแพทย์ที่ผมจะเกิดขึ้นเนี่ยในศูนย์การแพทย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างไล่ตั้งแต่ธนกรรมกายภาพบ,บาําบัด นวดตรวจความดันเบาหวานคัดกรองพวกมะเร็งอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือศูนย์ฟอกไตนะครับทำให้พี่น้องประชาชน,นประหยัดแค่ใช้จ่ายแล้วว่าการออกหน่วยไปหาชุมชนหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่จังเป็นประมาณต้นปีหน้าเนี่ย จะเดินระบบเต็มตัวแล้วและตลอดระยะเวลา20 <c oughs> กว่าปีใช่ไหมคะที่ท่านบริหารจัดก,การงานให้ประชาชนมาเนี่ยท่านมีแนวความคิดยังไงในการพัฒนาบ้านเมืองคะก่อนอื่นเนี่ยมันต้องเกิดจากจากตัวเราส่วนหนึ่ง <c oughs> การมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งคุยกับพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งว่า เขาอยากจะได้อะไรหรือจะวางอนาคตยังไงหรือเราเป็นคนนําเสนอแล้วเขาจะคอยตามไหมเขาจะเห็นด้วยไหมสิบอย่างเนี่ยเราทําได้7อย่างนะความภูมิใจมันเกิดกับชุมชนชาวบ้านแล้วคนรอบๆอบําเภอหรือคนต่างถิ่นมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้เกิดความภูมิใจไม่ใช่ตัวเราเองคนวอมเด่นก็จะภูมิใจในสิ่งนั้นด้วยก็ต้องขอบคุณบิธ์แล้วก็าทีมงาน t พ l k ออฟเดอะทาที่ให้โอกาสพื้นที่วอมเย็นสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ<ฆ>นะก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วย ต้องฝังเนื้อฝากตัวค่ะแล้วก็มีโอกาสเนี่ยท็อกออฟเดอะทาวก็จะขออนุญาตมาให้ท่นานเจ้าบ้านพาเที่ยวชมเมืองวังน้ำเยน็นอีกครั้งหน<ด>ึ่ง<ด>นะคะคแม้เสียดายจริงๆค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเมืองวังน้าเย็นยังมีอะไรให้ได้เที่ยวชมกันอีกเยอะเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะจะมีอะไรดีจะมีอะไรเด็ดจากเทศบาลไหนมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามได้ใน t a l k of the t o ท n ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อุ๊ยฉาคนวางน้ำเย็นอ่ะพี่เป้เขาบอกเลยนะคะว่าทําให้คุณภาพชีวิตของคนที่นั่นดีมากจริงๆทุกๆด้านนะคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่า Talk the ท็อกออฟเดอะทาวสัปดาห์หน้าพิธีไม่ไปไหนไกลค่ะอยู่ใกล้กรุงเทพเขาบอกเลยนะว่าจะพาไปที่ท,ที่หนึ่งคะ่ะเด็ดมากเลยเพราะว่าเขาจัดงานพิเศษนะคะที่รวบรวมของดีของเทศบาลเอาไว้ที่เดียวเลยจะเป็นที่ไหน the ท็อกออฟเดอะทาวสัปดาห์หน้าพิธีไม่พลาดค่ะครับเจอกันเช้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ